โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมสาวถ้ำนะครับ ขุมทรัพย์แห่งแฮชแท็กนะครับ มาประเดิมเป็นเกมแรกนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ ห้าร้อย นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet สิบ บาทไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ มาลองดูซิว่าทุนห้าร้อยนี่ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน โอ้โหนึกว่าจะได้ลุ้นเข้าฟรีนะครับ มาหน้าเขียวเพื่อน โอ้โห อะไรวะ รอบนี้ไม่แตกก็คงต้องซื้อเหมือนเดิมนะครับ มา รอบนี้จะมาให้หรือเปล่า ขอเถอะเพื่อน scatter หนึ่งตัว โบ๊ะ โอ้โหโอ้โห แตกหน่อยเพื่อน เกินไปหรือเปล่า มา ตอนนี้ทุนผมเลยที่ สามร้อย นะครับทุกผู้ชม มาเคครับ โอเคสวย ต่อว่าว ไม่ต่อนะครับ รอบนี้ได้มาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เอาแล้วไง โอ้โห ไอ้เชี่ย แหวจัดไปครับทุกผู้ชม เบ็ดจะลงก็ลงง่ายเกินนะครับ ทีลุ้นนี่แม่งไม่ลงให้เลยนะ มา เรามาลุ้นฟรีเกมกันต่อนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมกันนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ไป ลุยต่อเลยนะครับ ดูว่าเบ็ดสิบบาทนี้จะแตกให้ผมหรือเปล่านะ ได้ลุ้นเข้าฟรีไว้แบบนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เกมสาวถ้ำแตกดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมาตอนนี้หมุนฟรีเลยที่สี่รอบสุดท้ายนะครับ ขอหนักๆหน่อยเพื่อน โอเคสวย ต่อว่าว โอ้โห แม่งคอมโบไม่ค่อยไหลว่ะท่านผู้ชม มารอบนี้ได้มาที่ สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ มาลุ้นรอบสุดท้ายกันเลยครับผม จะพลาดหรือเปล่า พลาดไหมเพื่อน มา เจมาครับ เคแถวสอง อื้อหือ ยังได้อยู่นะครับ สิบแถวสาม จัดไปครับท่านผู้ชม นั่นแหละสวย ไหลยาวเลยครับ โอ้โห แม่ท่านผู้ชมรอบนี้ก็ได้มาที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับโอ้โห ยังพอไปต่อได้อยู่นะครับมาเพิ่ม bet ไปเลยครับ bet ยี่สิบนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะปั้นให้มันได้สักพันสองพันก็พอนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณห้าร้อยนะครับท่านผู้ชม เข้าลาย A อย่างสวย มาจัดไปเพื่อน รอบนี้ได้มาที่สองร้อยเก้าสิบนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ AMBMAX นะครับสำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคจัดไปครับ มา รอบนี้ก็ได้มาที่สองร้อยหกสิบแปดบาทนะครับขอเพิ่ม bet แล้วกันท่านผู้ชมเป็น bet สี่สิบดูนะครับเดี๋ยวขอใส่ auto สักสามสิบรอบแล้วกันนะครับดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ โอ้โห จะพอหรือเปล่านะท่านผู้ชมตอนนี้ทุนผมเหลือที่แปดร้อยนะครับ แตกหน่อยเพื่อน มาหน้าเขียวมาครับอะไรต่อ โอ้โห โอเคครับผมรอบนี้ได้มาที่สี่ร้อยสิบบาทนะครับ มา bet หกสิบแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะร่วงหรือเปล่า bet หกสิบ มาหน้าฟ้ามาครับ ไหลต่อ โอ้โห จะไหลต่อให้ก็ไม่ได้นะครับ อะไรวะ มา เจมาครับ ต่อเถอะเพื่อน คิว โอเค จัดไปครับผม ตอนนี้บอกเลยว่าต้องลุ้นเข้าฟรีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแตกข้างนอกคอมโบแม่งไม่ค่อยไหลเลยว่ะ มา หน้าเขียวเพื่อน โอ้โห อะไรวะ ขออะไรไม่เคยได้เลยว่ะ มารอบนี้จะมาให้หรือเปล่านะครับ ผมขอไม่ลุ้นแล้วกันท่านผู้ชม ลุ้นทีไรไม่เคยมาให้นะครับ อุ้ยไอเชี่ย โอ้โห ยังไงครับท่านผู้ชม มาจัดไปครับผม ลงทีเดียวแม่งห้าตัวนะครับ หมุนฟรีสิบสองรอบนะครับ มาลองดูซิเบ็ดหกสิบจะได้เรื่องหรือเปล่า โอเคสวย ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ อื้อหือ เข้าลายเจครับท่านผู้ชม มา ดอกนี้ก็ได้มาที่ พันสี่ร้อย นะครับ เปิดตรงมาได้สวยอยู่นะครับ ยังเหลือหมุนฟรีสิบเอ็ดรอบนะครับ ลุ้นไปกันต่อนะครับ มา สี่หมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชม ขึ้นมาสัก สามพัน ก็โอเคแล้วนะครับ โอเคสวย เข้าลายหน้าเขียวครับท่านผู้ชม ต่อด้วยลายสิบนะครับ มา scatter หนึ่งตัวจัดไปเพื่อน ของฟรีมีจริงหรือเปล่า จัดมาหน่อย จัดมาหน่อยครับผม แหม จะมาให้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ผมว่าไม่น่าจะมานะ <laughs> เป็นไปได้ยากนะครับ ของฟรี โอ้โห มารอบนี้ได้มาที่ สี่พันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ มา ดอกสุดท้ายจัดไปครับท่านผู้ชม สวยๆเพื่อน ยังไงดอกนี้ มาเถอะ สักทีเดี๋ยวเพื่อน โอ้โห อะไรวะ นึกว่าจะลงให้ครับผม มา รวมยอดครับท่านผู้ชม เบ็ดหกสิบนะครับ รอบนี้ก็ได้มาที่ เก้าพันสามร้อย นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมเอาทุนเข้ามา ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้กำไรก็ได้มาประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ